น้องหลับเพลินเลย น้องหลับเพลินเลย
ซาเบนบูซาเรีย
น้องหลับเพลินเลย
แบบนี้นะ
น้องหลับเพลินเลย ดูกินเสร็จเขาก็นอนหลับเพลินเลยนะครับน้องน้องน้องมะขาม น้องมะขาม มาเที่ยววนอุทยานภูผาแด่นนะครับพาหลานสองคนมานะครับผม นาดาไม่เงยหน้าเลยลูก นาดาเงยหน้าหน่อย เงยหน้าหน่อย
ควันดำควันดำ
เงยหน้าหน่อยเงยหน้าหน่อยโอเค อ่ากินเลยลูกกินเลยกินเลย
ไอ้หวัดดีกลับมาแล้ว
เนี่ยหวัดดี
เอ๊ะ
หวัดดีเขาไม่กัดเขาเขาชอบเขาชอบเด็ก
ตัวนี้
เขาชอบเด็กอืมอ้าวสนุกเลยคราวนี้
เฮ้ย อย่าแย่งกัน
เอากินเลยกินเลยลูกกินขนม กินขนมกินขนม เอากินขนม วันนี้มาให้อาหารหมานะครับ ให้อาหารหมา อ่าน้องก็น้องมะขาม
มะขาม
น้องมะขาม
ยังไม่กินสักก้อนเลย
วันนี้วันพระนะครับก็เลยมาป้อนน้องมะขาม มาป้อนน้องมะขามป้อนน้องป้อนน้อง
ไอ้ปะ
ป้อนน้องเลย เขามองไม่เห็นเออ เออ เขามองไม่เห็นให้ให้น้องตัวนี้บ้าง
เนี่ย
ให้น้องตัวนี้บ้าง
ตัวนั้น
อืม อืมเอากินกิน เอากินกินกิน กิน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  เอากิน น้องหมาตัวใหญ่ น้องหมาตัวใหญ่น้องน่ารักมากเลยชื่อน้องมะขาม
อ้าว
ชื่อน้องมะขาม
มันดีมะขาม
อืม
เฮ้ย ปะไป
อย่าเสียงดังอย่าเสียงดังอย่าเสียงวันนี้วันพระ ไม่วิ่งไม่วิ่งตรงนู้นพระอยู่ลูกพระอยู่พระอยู่ตรงนู้น
ฮะ
อืม เอา
โอ้ย
อืม เขาน่ารัก เขาน่ารัก อืมเขาน่ารัก อืมขนเขาใหญ่เนาะ ตัวเขาใหญ่เขาน่ารัก อืม
ตัวนั้นล่ะ
ตัวนั้นเขาอายเขาไม่ค่อยมา ตัวนั้นเขาอาย ตัวนั้นเขาอาย
เขาขี้อาย
ตัวนั้นเขาอาย ตัวนั้นเขาขี้อาย หมา เอาให้หมา อืม
สงสัยได้ยินเสียงรถแล้วก็มา
มาขาม อืมมาขามนี่ลูก
อืม
อืม อืม เอา เอาแล้ว เอา อืม เอาให้มาขนมเขาไม่เห็น เขาไม่เห็น เขาไม่เห็น เขาไม่เห็นนะ หมดแล้วเหรอ
มาแล้ว
อ๋อหมดแล้ว
ดูครับน่ารักมาก
หมดแล้วน่ารักมากเลย
ไม่ไม่กินเหรอหมักฝรั่ง
น่ารัก น่ารัก
หมักฝรั่ง
อืม
ขอมือหน่อย
อืม
เออนี่ต้องแบบนี้
อืม อืม
น้องมะขามไปเล่นน้ำมา
มาค่ะมาเล่นน้ำ น้องมะขามไปเล่นน้ำมา อืม น้องน่ารักมากเลย
อย่าบิด
น้องน่ารักมาก ลูบหัวเขาได้
ฮะ
ลูบหัวเขาได้เลยลูกลูบหัวเขาได้เลย เอาลูก อะไรลูกเลียเท้าเหรอลูก เลียเท้าเหรอ
อ้ายายายา
อืมเขาเลียเท้า
เขาเหนื่อยเร็วจังอ่ะ
เขาเหนื่อยเร็วเพราะเขาเขาเขาหายใจเหนื่อยเนาะมาลูกเนาะ มาลูกนะอืม อืมมา อืมอืม น่ารักไหม ตอนนี้ก็
เห็นไหม
น้องก็
น่ารักไงอ่ะ
นอนสบายน่ารักมากไหม
น่ารัก
น่ารักมากเลยเนาะ น่ารักมากเลย
กวน
อืม
กวนแล้ว
แบ่งกันกินนะครับแบ่งกันกิน
มัน
เดี๋ยวติเหงือกเขา
แต่คนกินได้
เอ๊ะลุงกินได้ไหมเนี่ย
กินได้
ลุงกินได้ไหม
กินได้เนอะ
น้องน้องมะขาม เล่นกับน้องมะขามนะครับ เล่นกับน้องมะขาม <laughs> อุ้ย เล่นกับน้องมะขาม น้องมะขามอันนั้นน้องมะขามชอบ น้องมะขามชอบเล่นนะครับ เอามาเล่นเอ้าชอบเล่น พอชอบสัมผัสนะชอบเล่นนะ ชอบสัมผัสชอบเล่นขี้อ้อน ขี้อ้อนนะครับน้องมะขาม เขาก็น่ารักเนาะ น่ารักจังเลยน้องมะขาม
อุ้ยเด็ก
ขวัญใจของวัด น้องน้องมะขามบอกมามาเล่นติงต้องอะไรน้องมะขามบอก อืม อืม น้องมะขามบอกมาเล่นติงต้องอะไร อืม มาเล่นติงต้องอะไร ไม่ให้ไม่ให้น้องนะเดี๋ยวมันจะติดมันจะติดคอน้อง เดี๋ยวมันจะติดคอน้อง ตัวนั้นเขาขี้อาย ตัวนั้นเขาขี้อายไม่เหมือนน้องมะขามน้องมะขามขี้เล่น น้องมะขามขี้เล่นน้องมะขามไปแล้ว คาบแล้วครับไปแล้ว <laughs> น้องมะขามไปแล้วเอาไปแล้วเอาวิ่งไปแล้ว เอาน้องมะขามไปแล้ว น้องมะขามไปแล้วเอาเอาเอาไปแล้วเอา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 ไปแล้ว อย่าเสียงดังลูกอย่าเสียงดังอย่าเสียงดังพระท่านจะหนวกหู อ้าว อย่าเสียงดังอย่าเสียงดัง อย่าเสียงดังอย่าเสียงดัง อย่าเสียงดังอย่าเสียงดังอ้าวเยี่ยว <laughs> เยี่ยว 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 น้องมะขามไปแล้ว น้องมะขามไปแล้ว เขาหาไม่เจอ เขาหาไม่เจอไปหลอกไปหลอกน้องมะขามโอ้ย หลอกน้องมะขาม ไปหลอกน้องมะขาม <laughs> เขาฉลาดเขารู้ทัน เขารู้ทัน มาแล้ว ครับ น้องชอบคาบ เดี๋ยวก็เจ็บเดี๋ยวก็เจ็บเดี๋ยวก็เจ็บ <laughs> ไปแกล้งน้อง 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 มาแล้วมาแล้ว
ใครจะรักก่อนเนี่ย
เอามาแล้ว มาแล้วมาแล้ว
ไปตรงนู้นนะ
<laughs> ดูไปหลอก หลอกน้องมา หลอกน้องมาขาม อืม
เอ้ยรู้ทัน
อืมรู้ทัน อืม อืม <laughs> น้องมาขาม เล่นบอลกันละ เล่นข้าบอลกันละได้ของเล่นละได้ของเล่นละ เออเอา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 ได้ของเล่นกันละเออเอาเอา หยอกกันเล่นได้เพื่อนเล่นละ เขาไม่หลง เขาไม่หลง
หลอกคืนเลย
มันหลอกคืน มันหลอกคืน นู่น ไปไหนละ
มาเรารีบ
โอ้ยหลอกน้อง
เละพอ
อืม
ไปเพื่อไปตรงด้านนะ
อืม
ตรงนู้นนะ
อืม
ได้ครับเอาดิเอาดิ
อืมอืมไปแล้วไปแล้วคาบมาแล้ว คาบมาแล้วคาบมาแล้ว
ขอเลยขอ
คาบมาแล้วอืม คาบมาแล้วเออเอา คาบมาแล้ว
ไปตรงนั้นดาดาพร้อมเอานะ
เขาไม่ห่วงของเนาะ เขาไม่ห่วงของอืม ดูได้เล่น เขาเขาก็ไม่เหงาเขามีเพื่อนเล่นเนาะ
ดูนะไปตรงนู้น
เขามีเพื่อนเล่นอืม เขาไม่ห่วงของเขาแบ่ง
เขาจะบัดหางใส่หนู
เหรอ
ไปเล่นด้วยกันมาเล่นด้วยกันเด็กโคตรหนุกเลย
เหมือนแบบหางใส่หนูเหรอ อืม แอบอยู่นู่นละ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  แอบอยู่นู่นละ อืม วันนี้ก็พาหลานมาไหว้พระนะครับผมวันพระนะครับ มาให้อาหารหมาด้วยมาไหว้พระด้วยนะครับ วันนี้นะครับผม วันนี้มาให้อาหารหมามาไหว้พระด้วยนะครับ อืมเอ็นดูหมานะครับ เอ็นดูหมาลูบหลังให้หมาแล้ว เอ็นดูหมาลูบหลังให้หมานะครับอืม ลูบหลังให้หมานะครับหลานก็มาเล่นกับหมานะครับ
ว้ายทุกคน
อืม เอ็นดูหมาเอ็นดูหมาหยอกหมาครับ ว้าย น้องหมา น้องหมา ว้าย น้องหมา ว้ายน้องหมา ว้าย น้องหมาว้าย มาธิกันละสอง หลานสองคนนั่งสมาธิกันละเอา เอาเอาดุกยิกยุกยิกละนั่งสมาธิเสร็จแล้วยุกยิกยิกยิก ยุกยิกยุกยิก นั่งสมาธิยุกยิกยุกยิก น้องยิกยุกยิก ดูหลาน ดูหลานกิ๊กถ่ายท่าท่าแต่ละคนแต่ละคน สวยงามเหลือเกิน โอ้ยหลานเออแต่ละคนแต่ละคน ดูเก๊กท่าเอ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 าอะไร
หาอะไร
หาปลาอย่างนั้นน่ะนะมันคงจะได้อยู่หรอกนะ เจอปลาไหมนะ
ไม่เจอ
เจอปลาไหมนะ
อุ้ยได้แล้วได้แล้ว
เจอปลาไหม
ได้หอย
<laughs> ได้หอยได้หอยเออเอา ได้หอย สอง
รุ่นไหน
นะครับเอาหลานสองคนเออเอา
รุ่นอะไรเลยเหรอพี่ รุ่นอะไรเหรอพี่โทรศัพท์นี้
เอา
รุ่นชิบะกระดุย
เอา <laughs>
อย่าเสียงดัง
น้ำใสไหลเย็นลมพัด โชยนะครับผมดอกไม้ บรรยากาศ สวยงามมากนะครับ ที่วนอุทยาน ภูผาแด่นนะครับผม มาเที่ยวได้นะครับ น้องมาเล่นด้วยครับเจ้าถิ่น เจ้าถิ่นประจำ
ดาดาดูเพื่อนชัดอยู่คน
ภูผาแด่นมาเล่นด้วยครับ น้องมาเล่นด้วยครับผมเสียดายไม่มีขนมไม่มีข้าวให้น้องกินเลย ไม่ซื้อขนมหรือข้าวให้น้องกินเลยครับ น้องมาเล่นด้วยครับผม น้องเจ้าถิ่นมาเล่นด้วยครับ น้องเจ้าถิ่นมาเล่นด้วยเนาะ เล่นด้วยนะอือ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  น้องเจ้าถิ่นมาเล่นด้วยครับเอ้า บรรยากาศสดชื่นมากเลยครับ สดชื่นมากเลยครับ สดชื่นมากเลย บรรยากาศสดชื่นมากเลยนะครับ
เอ๊ะยังน่ะ
ถ่ายรูป